โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่พรรษาสถาบันนี้ ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ดังดวงใจ คำขวัญวิชาการนำ
ขอให้ทุกคนประกาศเจตนารมณ์สภานักเรียนไทย ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามข้าพเจ้า หนึ่ง เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย หนึ่ง เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย เลิกใช้ถุงพลาสติก เลิกใช้ถุงพลาสติก สอง เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา สอง เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข สาม เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย สาม เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย รู้เท่าทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม รู้เท่าทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม สี่ เราจะส่งเสริมแนวทางการป้องกัน สี่ เราจะส่งเสริมแนวทางการป้องกัน ความรุนแรงจากการบูลลี่ ความรุนแรงจากการบูลลี่ เราสภานักเรียน ก้าวไกล เด็กไทย พัฒนา